เคยแล้วกับผมบ่าวเป้วิถีอีสานนะครับผมวันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ มา ติดพรมรถนะครับ ติดพรมรถยนต์ เพื่อที่จะให้ดูแลรักษาความสะอาดง่ายนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้สั่งพรมมาเรียบร้อยแล้วครับ เป็นของอ่า เป็นของอ่า QJ นะครับ ที่ผมสั่งมาเป็นสีดำแดงนี้นะครับ ลายเคปล่าเลยนะ ก็จะมาสาธิตวิธีการติดกันนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับกับแบรนด์เขานะครับ แล้วก็เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์สนับสนุนผมด้วยนะครับ แต่นี่คือมาทำให้ พี่ๆน้าๆทุกท่านได้ดูกันว่า มันติดยังไงนะครับ แล้วติดแล้วสวยงามไหมนะครับ ก็ตามมาดูกันนะครับ ตามมามา ตามมาเลย เองไปยืนข้างหลังกันแหละเดี๋ยวส่องมาทางนี้ ยืนข้างหลังรถเลย อ่านี่นะครับเข้าดูใกล้ๆเข้าใกล้ๆมา ก็พรมรถ ธรรมดาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เป็นเอ่อเขาเรียกอะไร เป็นพรมเป็นเหมือนกำมะหยี่นะฮะ เดี๋ยวเวลาฝุ่นลงมาแล้วมันจะเกาะติดง่ายมากนะครับ แล้วเราก็ ทำความสะอาดยากนะครับ ฝุ่นจะเกาะแน่นนะฮะ ก็เลยต้องเอ่อซื้อพรมใหม่มาปูนะฮะ เพื่อที่จะได้รักษาความสะอาดง่ายนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นกลางนะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นกลางเนาะเขาก็จะเจาะรูมาให้เรียบร้อยนะครับ ตามตามช่องที่ เบาะรถจะลงนะฮะ เราก็พับเบาะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น ลืมแนะนำรุ่นรถนะมันเป็น Fortuner Legender นะครับ พับเบาะขึ้นได้อย่างนี้นะฮะแล้วก็วางพรมลงเลย เพราะว่าพรมเขาจะเป็นตรงรุ่นนะครับ เราจะสั่งมาแบบตรงรุ่นเลยนะครับ วางลงไปปุ๊บจะเข้ารูปพอดีนะครับ เขาจะมีตีนตุ๊กแกล็อกให้ด้วยนะครับ อย่างแน่นแล้วก็มีกิ๊บล็อกด้านข้างนะครับ ก็สามารถ เอากิ๊บล็อกสอดเข้าไป ในรถของเราได้นะให้มันล็อกไว้นะครับ ซูมมาที่นี่ดิเออนี่นะฮะกิ๊บล็อกจะเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็สอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ สอดเข้าไปได้เลยนะครับปุ๊บก็จะล็อกไว้แน่นนะอันนี้นะฮะ ไปฝั่งโน้นกัน เตงอยู่ที่เดิมก็ได้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ วางให้เข้ารูปนะครับ แล้วก็กดลงไป เอากิ๊บล็อกล็อกนะครับ ปึ๊บนะฮะ โอเค อันนี้ตัวกลางก็เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีมาให้ทั้งหมด ถ้าเป็นของ Fortuner นะครับจะมีมาทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ มาดูที่ชิ้นต่อไปครับ อันนี้เป็นชิ้นท้ายสุดนะครับ ก็ง่ายๆครับ วางไปได้เลย วางให้ตรงๆแล้วก็ ลงแค่นั้นนะครับ
เตะ
เอา อ๋อ
เตะไปโดน
แป๊บหนึ่งนะครับโดน
เตะไปโดนปุ่ม
โดนปุ่มปิด <laughs> โดนปุ่มปิดฝาท้ายครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง กุญแจรถเขาอยู่ไหนวะ ก็วางลงไปเฉยๆนะฮะ เอ้าทำไมมันปิดวะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ สงสัยตีนไปโดนเซ็นเซอร์ข้างล่าง <laughs> ตีนไปโดนเซ็นเซอร์ข้างล่างฝากระโปรงปิด โอเคครับ มากันต่อเรา อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ปิดง่ายครับตัวนี้ ประมาณนี้ครับตัวนี้ก็เสร็จแล้วแค่นี้นะครับ และต่อไปไปดูฝั่งคนซ้อนนะครับข้างหน้านะครับตามมาเลย ฝั่งคนซ้อน ตัวนี้คนซ้อนคนขับ ตัวนี้แหละ คนซ้อนจะเป็นอย่างนี้นะฮะก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เห็นไหมกล้อง กล้องเห็นไหม มานี่นะครับคือจะเข้ารูปเลยนะครับเข้ารูปอย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ใช้กิ๊บข้างๆนี้ล็อกเหมือนเดิมนะครับ เขาจะมีตัวล็อกให้นะครับ สอดเข้าไป นี่ก็สอดเข้าไปนะครับแค่นี้นะฮะ แน่นครับไม่ลื่นนะเขาออกแบบมาดีอยู่พอสมควรนะครับ ด้านข้างก็จะเข้ารูปมาเลยนะครับ เข้ามาชนกับเพื่อนเขาเลย อย่างนี้นะฮะ โอเคต่อไปฝั่งคนขับครับ มาเลยตัวนี้ นี่จะเป็นฝั่งคนขับโอ้ฝั่งคนขับยังไม่ได้ปัดกวาดเลย ฝั่งคนขับยังไม่ได้ปัดกวาดเลยเราก็ต้องถอดตัวเก่าก่อนนะครับ ถอดตัวเก่าก่อน นี่นะฮะ ฝากหน่อยวางให้หน่อย วางไว้ตัวนี้กันนะ แล้วก็ทำความสะอาดพื้นเก่าสักหน่อยนะครับมีเศษอะไรก็เก็บออกสักหน่อย ถ้ามีเครื่องดูดฝุ่นก็ดูดออกก็ดีนะครับ แต่นี้ผมไม่มี มา มันก็ใส่ง่ายๆนะครับเพราะว่ามันมันเป็นระบบที่แบบว่ามันตรงรุ่นของเขามานะครับ โอเคเราก็สอดเข้าไปเฉยๆอย่างเงี้ยฮะ เขาจะเข้ารูปของเขาเลยนะครับ ใส่ง่ายครับใส่ง่าย แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เองแล้วเราก็เอาคลิปล็อกล็อกไว้เหมือนเดิม เห็นฮะล็อกตามรูเก่านี่เลยเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ สองข้างก็เสร็จไปนะครับ ก็วิธีติดพรมเหยียบนะครับ อ่าพรมเหยียบตัวนี้ พรมเหยียบตัวนี้นะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นติดทับมาอีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นฝั่งคนคนซ้อนเนาะด้านหน้านะเขาก็จะมีล็อกให้อย่างนี้แล้วฮะมีล็อกให้นะครับ แล้วตัวตรงตัวพรมก็จะมีปุ่มให้กดลงอยู่แล้วนะครับ อย่างนี้นะ เราแค่เอาวางใส่แล้วกดลงไปเฉยๆนะครับ ง่ายๆเลยครับ นะเรียบร้อยครับแค่นี้ก็อยู่ฮะ ไอตัวดักฝุ่นตัวนี้นะครับ ฝั่งคนขับก็เหมือนกันครับทำเหมือนกัน ทำเหมือนกันนะครับก็ไม่ไม่ยากนะครับทำไม่ยากนะก็ทำประมาณนี้แล้วเวลาติดตั้งมาเสร็จนะครับ ติดตั้งมาเสร็จเขาจะดู ดูสวยงามขึ้นนะครับ ดูสวยงามขึ้นนะครับเพราะว่าลายเป็นลายแคบล่าสีดำตัดด้วยสีแดงแล้วก็เขาก็มีหลายหลายสีนะครับให้เลือกนะ เนี่ยก็จะดูสวยงามขึ้นแล้วก็จะรักษาความสะอาดง่ายนะครับเพราะว่าฝุ่นเขาจะไม่ค่อยเกาะ เราจะสามารถใช้ผ้าเช็ดเช็ดเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายๆเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ กำลังมองหาสนใจอยู่อย่างนี้ก็สามารถสั่งมาติดตั้งได้นะครับติดตั้งเองที่บ้านได้เลยง่ายๆนะครับ แต่สั่งกับผมไม่ได้นะบอกไว้ก่อนผมไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับอันนี้คือทำคลิปให้ดูเฉยๆนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยข้องใจอะไรสามารถคอมเมนต์ สอบถามมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบทุกความคิดเห็นทุกคอมเมนต์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้เลยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับผม